สวัสดีค่ะ ดิฉันแพทย์หญิงวรายุวดี อมรพินโยนะคะ หัวข้อที่ได้รับมอบหมายให้พูดในวันนี้ก็คือเป็นเรื่องของ Approach to Cutaneous Vasculitis ค่ะ เคสที่จะเล่าให้ฟังเป็นเคสของผู้หญิงอายุ ยี่สิบหก ปีค่ะ มาพบแพทย์ด้วยอาการปวดหัวมากร่วมกับมีตามัว วัดความดันได้ สองร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยสิบห้า มิลลิเมตรประหลอดนะคะ ผู้ป่วยให้ประวัติว่า สอง ปีก่อนหน้านี้มีอาการลักษณะ unilateral weakness and numbness โดยเป็นแบบเป็นๆหายๆ และเคยมาโรงพยาบาลได้รับการตรวจ เอ็ม อาร์ ไอ brain พบว่ามีลักษณะของ white matter change นะคะ ตอนนั้นแพทย์ก็ได้สงสัยว่าเป็นเรื่องของ ซี เอ็น เอส vasculitis นะคะ แล้วก็ได้ทำการรักษา สอง ปีถัดมาผู้ป่วยบอกว่าเริ่มมีลักษณะของผื่นที่ขึ้นโดยเป็นลักษณะดังรูปนะคะ ผื่นกระจายทั่วๆตัวนะคะ ทั้งบริเวณที่หลังที่ท้องที่แขนแล้วก็ที่ขา โดยมีลักษณะดังภาพนะคะ เป็นลักษณะร่างแหนะคะ คำถามก็คือว่า คุณคิดว่าผู้ป่วยคนนี้เนี่ยเป็นโรคอะไรนะ ข้อ A Systemic Lupus Erythematosus นะคะ เอส แอล อี ข้อ B Antiphospholipid Syndrome ข้อ C เป็น Systemic Pan นะคะ หรือข้อ D เป็นเรื่อง Sneddon Syndrome นะคะ ผู้ป่วยรายนี้ก็ได้รับการเจาะเลือดเบื้องต้นนะคะ ก็พบว่า lab beta ทู microglobulin anticardiolipin antibodies นะคะ เอ เอ็น เอ ANCA lupus anticoagulant ทั้งหมด negative หมดนะคะ รวมทั้ง hepatitis B hepatitis C รวมทั้ง anti เอช ไอ วี ก็ negative ด้วยนะคะ ได้รับการตัดชิ้นเนื้อซึ่งผลยังไม่ออกนะคะ เพราะฉะนั้นมาถึงตรงนี้ก็จะเห็นว่า positive finding ของเคสนี้นะ เป็นผู้หญิงอายุค่อนข้างวัยรุ่นยังไม่เยอะมากนะคะ ยี่สิบหก ปี มี positive finding คือ livedo racemosa นะคะ คือลักษณะของ skin ที่ได้เห็นเป็นลักษณะเป็นร่างแหนะ มีลักษณะ neurological symptom ร่วมด้วย มีความดันสูง hypertension ร่วมกับมี white matter change ที่บริเวณ brain นะคะ ก่อนที่จะเฉลยว่าเคสนี้ได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นอะไร อยากจะให้มาทำความรู้จักเทอมสองเทอมนะคะ ก็คือ livedo reticularis และ livedo racemosa นะคะ ลองดูรูปที่มุมซ้ายล่างนะคะ เป็นภาพตัดขวางของผิวหนัง เป็นภาพที่แสดงให้เห็นว่าบริเวณผิวหนังของเราเนี่ยจะมีเส้นเลือดมาเลี้ยงอยู่ทั้งหมด สอง กลุ่มด้วยกัน หนึ่งก็คือเส้นเลือดบริเวณตื้นๆ ผิวชั้นตื้น เราจะเรียกว่าเป็น superficial plexus ก็จะเป็นเส้นเลือดขนาดเล็กๆนะคะ อีกอันนึงจะเป็น deep plexus ก็คือจะเป็นเส้นเลือดขนาดกลางนะ ก็จะอยู่บริเวณ deep plexus อยู่บริเวณ subdermis นะคะ อยู่ใกล้ๆที่จะถึง hypodermis นะคะ แล้วหลังจากนั้นก็จะมีตัวเชื่อมระหว่างสอง plexus เนี้ยเข้าด้วยกันเป็นร่างแห นะคะ ดังนั้นคำว่า livedo เนี่ยมันคือความผิดปกติบริเวณไหนนะมันคือความผิดปกติของบริเวณ deep plexus นะคะที่เป็น small medium ขึ้นไปเนาะเพราะฉะนั้นเวลาที่ small medium เกิด lesion ไม่ว่าจะเป็น thrombosis หรือว่ามีการ infiltrate ของตัว white blood cell หรือว่ามี inflammation หรืออะไรใดๆก็ตามที่บริเวณนี้ มันก็จะทำให้เกิดเป็นรอยโรคที่เราเห็นเป็นลักษณะของร่างแหขึ้นมานะคะ ซึ่งเราเรียกว่าเป็น livedo คราวนี้ livedo reticularis กับ racemosa มันต่างกันยังไงนะคะ ลองดูรูปซ้ายรูป A เป็นลักษณะของ livedo reticularis ส่วนรูป B เป็นลักษณะของ livedo racemosa เราจะเห็นว่าความแตกต่างก็คือรูป A ค่อนข้างที่จะเป็นวงกลมร่างแหที่สวยงามครบวงนะคะ ในขณะที่รูป B เนี่ยร่างแหจะไม่ครบวงนะ แล้วก็จะเห็นเป็นแฉกๆ คล้ายๆ บางคนคล้ายๆ บอกว่าเป็นฟ้าผ่าเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะให้ลักษณะ term ของ livedo racemosa ว่าเป็น striking violaceous net-like pattern of skin นะคะ ไม่ครบวงแล้วก็เป็นแฉกๆ ข้อแตกต่างอีกอย่างหนึ่งก็คือกลุ่มที่เป็น livedo reticularis เนี่ย มักจะเป็น functional นะ เป็นแล้วก็หายเองได้นะคะ กลับเป็นสู่ผิวปกติได้ แต่ในขณะที่ racemosa เนี่ย มักจะ irreversible ก็คือเห็นเป็นเส้นเลือดอย่างนี้แหละ อยู่ที่ผิวหนังนะคะ แล้วก็จะมีความ generalize มากกว่า เป็นค่อนข้าง widespread ทั่ว ๆ ตัวเนาะ เจอได้ทั้งหมดเลยนะคะ racemosa เจอได้ทั้งแขนขาที่ลำตัวหรือว่าที่ก้นก็ได้ทั้งหมดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยข้อแตกต่างของสองอย่างนี้ที่อยากให้ให้แยกให้ออกเพราะอะไร เพราะว่า livedo reticularis เนี่ยส่วนใหญ่มันเป็น functional บางทีเป็นจากอากาศ เป็นจาก vasoconstriction แล้วก็มันก็หายได้เอง แต่ในขณะที่ racemosa เนี่ยจะต้องมี secondary cause นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเมื่อไหร่ที่เราเห็นร่างแหที่มันไม่ครบวงนะ มีลักษณะ irregular broken หรือว่าเป็นทั่วๆตัวเลย widespread มาก แล้วก็ irreversible เป็นอยู่ไม่หายเอง อย่างเงี้ยเราจะให้การวินิจฉัยว่าเป็น livedo racemosa บางคนจะเรียกว่าเป็น secondary livedo reticularis ซึ่งต้องหาสาเหตุนะคะ คราวนี้ livedo racemosa เนี่ยเป็นลักษณะ clinical manifestation อย่างหนึ่งที่บอกว่ามี involvement ของตัว medium size vessel เนาะ ความจริงแล้วเนี่ยอาการ clinical manifestation เบื้องต้นเนี่ย ถ้าเราเห็นอาการคนไข้เราจะพอบอกได้เบื้องต้นคร่าวๆว่าคนไข้มีความผิดปกติที่ vasculitis ที่เป็น large size medium size หรือว่า small size นะคะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้ากลุ่มที่เราเห็นคนไข้มีอาการ limb claudication มีความดันสูง asymmetry blood pressure วัดซ้ายขวาไม่เท่ากัน หรือบนล่างไม่เท่ากัน หรือมีลักษณะของ absent pulse คลำ pulse ไม่ได้ในบาง extremity เนาะ หรือว่ามี bruise นะคะ มี renovascular hypertension มี aortic dilatation เหล่านี้เราจะต้องไป approach ในขาที่เป็น large large size vessel นะคะ แต่ในขณะที่ถ้าเราเห็นคนไข้มีลักษณะของ livedo นะอย่างเช่นในเคสนี้นะคะ หรือว่ามี skin nodule มี ulcer มี digital gangrene หรือมี neuro sign ที่เป็นลักษณะของ mononeuritis multiplex นะคะ ก็ต้องทำให้เรานึกถึงว่าเป็น medium size involvement เนาะหรือกรณีที่เราเจอบ่อยๆนะ ส่วนใหญ่จะเจอ palpable purpura ใช่ไหมคะ มี bullae มี urticarial vasculitis หรือมีลักษณะของ necrotizing granuloma ที่บริเวณ vessel เนาะ อันนี้ก็จะ suggest ว่า lesion พวกนี้น่าจะ involve ที่บริเวณ small vessel นะคะ แล้วก็อีกอันนึงคือถ้ามีอาการที่เหล่านี้ร่วมด้วยก็คือไต glomerulonephritis เนาะ มีปอดเรื่องของ alveolar hemorrhage นะคะ หรือมีลักษณะ splinter hemorrhage หรือมีเรื่องของ eye involvement ไม่ว่าจะเป็น uveitis episcleritis หรือ scleritis อันนี้เราจะต้องนึกถึงว่าเขามี involvement ของเป็นไซส์ไหนนะคะ เพราะฉะนั้นขั้นตอนแรกก่อนที่เราจะวินิจฉัยโรคของทาง vasculitis ได้เนี่ยอ่ะหนึ่งคือแยกก่อนว่าเป็น vessel ไหน โดยมีอาการที่เหมือนกับคอลัมน์ไหนในนี้นะคะ แล้วก็เราก็ค่อยไป approach ต่อว่าจะเป็นโรคอะไรนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกแผนภูมิที่ช่วยให้เรา approach cutaneous vasculitis ได้ง่ายขึ้นนะคะ เขาก็แบ่งเหมือนกันก็คือดู morphology ก่อนว่าคนไข้มาด้วย clinical อะไร ถ้าเป็น subcutaneous vasculitis เป็นลักษณะของ livedo racemosa มี ulcer หรือว่ามี digital gangrene ก็อาจจะต้องนึกถึงกลุ่ม medium size vasculitis นะคะ เช่น polyarteritis nodosa เนาะ หรือถ้ามาด้วยเรื่องของ palpable purpura petechiae หรือว่า erythema นะคะ หรือว่าเป็น urticarial like นะคะ พวกนี้ก็อาจจะต้องนึกถึงกลุ่ม small vessel vasculitis หรือว่าเป็น urticarial vasculitis แล้วก็ไปหาต่อว่าเป็น low complement หรือว่า normal complement นะคะ แต่ถ้าในกรณีที่มีทั้งสองรูปสองฝั่งซ้ายขวาร่วมกัน ก็อาจจะต้องนึกถึงกลุ่มโรคที่เป็น mixed small and medium vessel vasculitis นะคะ เราก็ค่อยไป approach ต่อว่าเป็น ANCA associated หรือเปล่า เช่น Wegener เป็น micropan microscopic polyangiitis หรือว่าเป็น Churg-Strauss syndrome นะคะ หรือเป็นกลุ่มที่เป็น cryoglobulinemia หรือเปล่านะคะ หรือเป็น Henoch-Schönlein purpura นะคะ เป็น อี อี ดี หรือเป็น acute hemorrhagic edema of infancy นะคะ อันนี้ก็เป็นแผนภูมิที่ทำให้เราดูได้ง่ายขึ้นนะคะ โดยปกติถ้าคนไข้มาในเรื่องของ clinical ที่เป็น vascular lesion เรามักจะ approach ง่ายๆเลยออกเป็น สาม กลุ่มก็คือ หนึ่ง เป็นเรื่องของความผิดปกติที่ vessel หรือเป็น vascular cause นะคะ สอง อาจจะเป็นเรื่องของ intraluminal ข้างในเส้นเลือดมีความผิดปกติอะไรหรือเปล่า หรือ สาม เป็น extraluminal มีอะไรมากด compression ที่บริเวณหลอดเลือดหรือเปล่านะคะ ถ้าเป็นตัว vascular cause เองก็อาจจะเป็นจาก Atherosclerotic risk นะคะ มี atherosclerosis ไหม หรือเป็น vasculitis vasculopathy ไหม หรือเป็น vasospasm ไหมนะคะ extraluminal ก็ compression อย่างที่พูดไป แต่ถ้าเป็น intraluminal ก็มาดูอีกทีว่าเป็นเรื่องของ prothrombotic ที่เป็นกลุ่มน้ำหรือว่ากลุ่มเซลล์ ถ้าเป็นกลุ่มเซลล์นะคะ เราก็อาจจะนึกถึงตัวเม็ดเลือดว่ามันมีโรคอะไรไหมที่เป็นเม็ดเลือดที่มันสร้างมากขึ้นนะคะ มีจำนวนเพิ่มปริมาณมากขึ้น หรือพลาสมาก็มาดูอีกทีว่าโปรตีนอะไรที่มันสูงขึ้นหรือเปล่า ทีนี้ถ้ายกตัวอย่างในแง่เคสนี้นะคะ ที่มาด้วยเรื่องของ livedo racemosa เราจะ approach ยังไงนะคะ ถ้าเป็น livedo racemosa ทั้งตัวมันก็คงจะไม่มีสาเหตุอะไรที่เป็น extraluminal ที่มากดอะไรทั้งตัว เพราะฉะนั้นในขาที่เป็น extraluminal เราก็อาจจะข้ามไปนะคะ ทีนี้ถ้าเป็น livedo ที่เป็น vascular cause ล่ะ มีโรคอะไรบ้าง ทีนี้พอไล่ไปเราก็อาจจะต้องลองนึกย้อนไปอยู่กับเคสที่เล่ามาเบื้องต้นนะคะว่าจะเป็นอะไรได้บ้างเนาะ อ่าหนึ่งก็คือคนไข้คนนี้จะเป็น atherosclerosis ได้ไหม เพราะฉะนั้นเคสนั้นนะก็จะต้องมี atherosclerotic risk อายุเยอะกินเหล้าสูบบุหรี่ มีความดันสูง dyslipidemia ดี เอ็ม ใช่ไหมคะ เคสนี้ก็แลดูว่ายังไม่มีเนาะ หรือเป็นเรื่องของ vasculitis vasculopathy ไหม เช่น cutaneous หรือ systemic pan ที่เล่าไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ อ่าเราก็ต้องไปดูว่ามันเข้า criteria หรือเปล่า เป็น cryoglobulinemia ไหมนะคะ เป็น connective tissue associated ไหม ที่จะมาด้วย livedo ได้ก็จะมี rheumatoid arthritis นะคะ มี เอส แอล อี มี Sjogren ไหมเนาะ เพราะฉะนั้นเราก็ลองซักดูอาการ หรือเป็น calciphylaxis เป็น ที ที พี เป็น Sneddon ได้ไหมนะคะ คนนี้ก็มีโอกาสเป็นไปได้ใช่ไหมคะ เพราะว่ามีความดันสูง มีเรื่องอของผื่นเนาะ แล้วก็มีมี ซี เอ็น เอส involvement เนาะ ก็ต้องอยู่ใน differential diagnosis ของเรา หรือว่าเป็น livedoid vasculitis vasculopathy ไหม ซึ่งอันนี้ส่วนใหญ่ก็มักจะเป็นที่บริเวณ lower leg ที่บริเวณข้อเท้าเนาะ ก็จะดูไม่ค่อยเหมือนเคสเราเท่าไหร่นะคะ หรือเป็น vasospasm ไหมคะ ก็อาจจะเป็น cutis marmorata ส่วนใหญ่มักจะเกิดในเด็ก ก็ที่เด็กที่มีมีอุณหภูมินะคะ ที่มีผลต่อการทำให้เกิด vasoconstriction ของเส้นเลือด เราก็จะเห็นเด็กๆตัวลายเนาะ หรือว่าเป็น idiopathic หาอะไรไม่ได้เลย หรือ vasospasm จาก เอส แอล อี หรือเป็น Raynaud phenomenon หรือเปล่านะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องลองดูว่าเหมือนกับคนไข้เราไหมเนาะ หรือถ้าเป็นในกลุ่มเซลล์ล่ะ กลุ่มเซลล์ก็จะเป็นกลุ่มที่อาจจะมีลักษณะของ myeloproliferative disorder เช่น polycythemia vera เนาะ อี ที essential thrombocytosis นะคะ ซี เอ็ม แอล เอ เอ็ม แอล หรือว่า เอ แอล แอล ดังนั้นเราอาจจะต้องตรวจเพิ่มเติมว่าคนไข้ ซี บี ซี ผิดปกติอะไรไหม หรือว่ามีลักษณะของ leukemia lymphoma อะไรร่วมด้วย lymph node โตหรือเปล่า ซึ่งในเคสนี้ถ้าคนไข้ไม่มีอาการเหล่านี้เราก็คงนึกถึงกลุ่มนี้น้อยนะคะ แล้วถ้าในเรื่องของพลาสมาล่ะ พลาสมาเราจะแยกออกเป็น สอง อย่างก็คือเป็นเรื่องของ abnormal protein หรือว่าเป็น hypercoagulability hypercoagulability มีอะไรบ้าง ก็อาจจะเป็นกลุ่มที่เป็น congenital หรือ hereditary เช่น โปรตีน S โปรตีน C antithrombin three deficiency factor five Leiden mutation เนาะ หรือว่ามี homocystinuria hyperhomocystinemia นะคะ หรือคนไข้อาจจะเป็นมี sepsis หรือเปล่า มี ดี ไอ ซี ที ที พี เอช ยู เอส เนาะ ไตวายมีไหมใช่ไหมคะ แล้วก็ antiphospholipid syndrome เนาะ หรือในกลุ่มที่เป็น abnormal protein ก็จะเป็นกลุ่มพวก coagglutinin เนาะ cryo ทั้งหลายนะคะ อ่า หรืออาจจะเป็น emboli เนาะ emboli ก็จะเป็นกลุ่มที่เป็น cholesterol emboli เนาะ hyperoxaluria นะคะ มี septic emboli มี atrial myxoma นะคะ หรือเป็น decompression sickness นะคะ หรือเป็น carbon dioxide arteriography เนาะ หรือจะเป็นสาเหตุอื่นๆก็ได้นะคะ ก็เช่น medication เพราะฉะนั้นอาจจะต้องไปลองซักประวัติดูว่าคนไข้มีได้รับยาที่มีความอาจจะทำให้เกิด livedo ได้ไหม เช่น norepinephrine เนาะ amantadine นะหรือว่าเป็นกลุ่ม interferon หรือ infection พวก hepatitis C mycoplasma syphilis ที บี parvovirus บี สิบเก้า ก็เกิดได้ neoplasm ก็พวก renal cell carcinoma เนาะ ซี เอ breast pheochromocytoma ได้ หรือ neurologic พวก reflex sympathetic disorder หรือคนที่มี paralysis พอนานๆเข้าก็อาจจะมีลักษณะของ livedo ให้เราเห็นได้ในในอวัยวะ extremity ที่มี paralysis นะคะ อีกอันนึงคือเป็น moya moya disease นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเราเห็นคนไข้คนหนึ่ง มีอาการเป็นลักษณะผื่นของ livedo racemosa เราก็ลองดูว่าเข้ากับอะไร vascular extraluminal หรือ intraluminal เนาะ ทีนี้ถ้าเราย้อนกลับมาดูในคนไข้ของเรา ทีนี้ถ้าเราย้อนกลับมาดูคนไข้ของเรานะคะ ปวดหัวความดันสูง มี ซี เอ็น เอส เป็น white matter change นะคะ มีผื่นที่เป็นลักษณะของ livedo racemosa เนาะ คิดว่าเป็นอะไรมากที่สุด เราลองมาดูนะคะว่า criteria ของแต่ละโรคเนี่ย มันคนไข้คนนี้น่าจะเข้าได้กับอะไรนะคะ Classic Pan เป็นไปได้ไหมนะคะ คนไข้เรามีไหม criteria จะมีทั้งหมด สิบ ข้อ เอา สาม ใน สิบ ข้อนะคะ ได้แก่อะไรบ้าง weight loss เกิน สี่ กิโลนะคะ มี livedo reticularis มี testicular pain or tenderness นะคะ myalgia มี leg tenderness mononeuropathy หรือ polyneuropathy ซึ่งเราก็ยังไม่มีเนาะ บี พี สูง เก้าสิบ มิลลิเมตรประหลอดเป็น diastolic pressure นะคะ แล้วก็ elevate บี ยู เอ็น creatinine มีไตวายเนาะ มี hepatitis B virus positive angiography มีความผิดปกติ เช่นอาจจะมี aneurysm หรือว่ามี occlusion ได้นะคะ หรือ biopsy confirm ว่าเป็น PAN ก็คือเป็น small to medium vessel vasculitis นะคะ เพราะฉะนั้นคนไข้ของเราในเคสนี้นะคะ ก็เท่าที่มีก็น่าจะมีในเรื่องของ livedo นะคะ หนึ่ง แล้วก็ diastolic blood pressure ที่สูงเกิน เก้าสิบ เนาะ ส่วนข้ออื่นก็ดูยังไม่เข้า เพราะฉะนั้นณขณะนี้ก็อาจจะยังไม่ได้เข้ากับ classic PAN ส่วน เอส แอล อี ถ้าดูจาก New EULAR เอ ซี อาร์ criteria ของ เอส แอล อี ก็จะเห็นว่าคนไข้รายนี้ก็อาจจะยังไม่เข้า criteria นะคะ ในเรื่องของ anti phospholipid syndrome ก็เช่นกันนะคะ เพราะว่าคนไข้รายนี้ laboratory criteria ก็ตรวจไปหมดแล้ว negative หมด ประวัติของในเรื่อง thrombosis ก็ยังไม่มีนะคะ แล้วก็เรื่องของ pregnancy related morbidity ก็ยังไม่มีเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราก็อาจจะยังไม่นึกถึง อ่ะดังนั้นในรายนี้เราก็ให้การวินิจฉัยว่าเป็น Sneddon syndrome นะคะ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จัก Sneddon syndrome กันสักนิดหนึ่งนะคะ Sneddon syndrome ก็เป็น rare non-inflammatory vasculopathy เนาะที่เจอได้ไม่ค่อยบ่อย แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เจอเนี่ย จะเป็นเคสที่ถูกนำมาข้อสอบแน่ๆนะคะ ส่วนใหญ่จะเจอในผู้หญิงที่อายุน้อยนะคะ อาจจะเป็น sporadic case ก็คือเป็นขึ้นมาเอง หรืออาจจะมี familial history อาจจะมีประวัติครอบครัวเป็นมาก็เป็นได้เหมือนกัน ส่วนใหญ่นะคะ จะพบว่ามี vascular risk factor ก็คือมีเรื่องของ arterial hypertension คนไข้มักจะมีความดันสูงเนาะ แล้วก็ลักษณะที่เป็น characteristic เลยก็คือจะมีลักษณะของ cerebrovascular event ใด ๆ ก็ตามนะคะ ร่วมกับมีลักษณะของผื่นที่เป็นร่างแหที่เราเรียกว่า livedo racemosa เหมือนอย่างในเคสนี้นะคะ Neurologic symptom ที่เจอใน Sneddon syndrome มีอะไรได้บ้างนะคะ อาจจะเป็น ischemic stroke ก็ได้ หรือว่าเป็น ที ไอ เอ ก็ได้ คนไข้อาจจะมาด้วย recurrent ที ไอ เอ หรือ recurrent stroke ก็ได้ ซึ่งส่วนใหญ่มักจะเป็นอตอนอายุน้อยนะคะ เป็น in the young น้อยกว่า สี่สิบห้า ปีนะคะ บางคนอาจจะมาด้วยเรื่องปวดหัวเฉยๆ จริงๆ แล้วอาการ headache ปวดหัวเนี่ยเป็นอาการ common เลยนะคะ ที่เจอใน Sneddon syndrome แต่ว่ามันไม่ได้ specific กับโรคนี้นะคะ อาจจะมีอาการมึนงงวิงเวียน dizziness หรือว่า vertigo บ้านหมุนได้นะคะ ซึ่งความผิดปกติของทาง neurological symptom เนี่ย ถ้าเป็นบ่อยๆ เข้า recurrent บ่อยๆ เข้า เช่น ถ้าเป็น ที ไอ เอ บ่อยๆ เป็น stroke บ่อยๆ มันก็นำไปสู่ปัญหาในอนาคตไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ disability มี cognitive dysfunction นะคะ หรือว่ามีเรื่องของ psychiatric problem ได้นะคะ ดังนั้นถ้าทุกคนคนไข้ที่เราสงสัยว่าจะเป็น Sneddon syndrome ควรจะต้องทำ เอ็ม อาร์ ไอ นะคะ สิ่งที่จะเจออาจจะเจอเป็นลักษณะของ small vessel infarction หรือเป็นลักษณะของ cortical atrophy ก็เจอได้ โดยเฉพาะยิ่งคนที่เป็น recurrent บ่อยๆ นะคะ ทีนี้การรักษาเรารักษายังไงนะคะ การรักษาก็คือต้อง control vascular risk factor เรื่อง hypertension ต้อง control ให้ดีนะคะ แล้วก็ต้อง prophylaxis secondary stroke นะคะ ไม่ว่าจะเป็น aspirin หรือ warfarin นะคะ ขึ้นกับคนไข้แต่ละคน สิ่งที่ได้เรียนจากเคสนี้นะคะ คนไข้ที่มาด้วยลักษณะของ Livedo reticularis หรือ racemosa นะคะ อันดับแรกเลยถ้าเราเห็นคนไข้ที่มาด้วยลักษณะผื่นที่เป็นร่างแหแบบนี้ แล้วก็เป็นผู้ใหญ่ เราอาจจะลองดูว่าถามคนไข้ดูว่าเวลาเราทำให้อุ่นขึ้นเนี่ย ผื่นมันหายไปหรือเปล่านะคะ ถ้าเกิดผื่นมัน reversible นะคะ เราก็อาจจะต้องนึกถึงกลุ่มที่เป็น physiologic หรือว่าในเด็กก็อาจจะเป็น cutis marmorata นะคะ พวกนี้เราอาจจะยังไม่ต้องทำอะไร ไม่ต้อง work up อะไร อาจจะแนะนำว่าให้หลีกเลี่ยงความเย็นนะคะ ให้ keep warm อาจจะยกขา limb elevation หรือว่ายกแขน compressive stocking นะคะ ก็ช่วยได้ แต่ในขณะที่มันไม่ reverse นะคะ ไม่ว่าจะทำให้อุ่นขึ้น ก็ยังคงเป็นผื่นอยู่ลักษณะเหมือนเดิม มีลักษณะของแผลที่ รอยที่เป็นร่างแหที่เป็นแตกแขนงไม่ครบวง อาจจะต้องนึกถึง Livedo racemosa กลุ่มนี้มีความจำเป็นจะต้อง identify แล้วก็หาว่าคนไข้มี underlying disease อะไร ไม่ว่าจะเป็น antiphospholipid syndrome ก็หาได้นะคะ ก็หรือ livedoid vasculopathy พวกนี้ก็ อาจจะต้อง work up แล้วก็ให้การรักษาขึ้นกับโรคไป เช่น ถ้าเป็น antiphospholipid syndrome อาจจะต้องให้ anticoagulants นะคะ หรือ livedoid vasculopathy ก็อาจจะมี role ของการให้ anticoagulants antiplatelet หรือว่า immunosuppressive pentoxifylline danazol หรือว่า hyperbaric oxygen รวมถึงการฉายแสงนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะ drug induced ตัวหนึ่งที่อาจจะเจอได้มีรายงานได้เรื่อยๆนะคะ ก็คือตัว amantadine อันนี้ก็คนไข้ก็มาด้วยเรื่องของ livedo เหมือนกันนะคะ ตัว amantadine เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นยาที่เขาเอาไว้ในการรักษา Parkinson disease นะคะ เขาก็บอกว่ามันจะเป็นคือในตัวยา amantadine มันจะมี aman adamantane derivative นะคะ ที่จะกระตุ้นตัว norepinephrine แล้วก็โดปามีนได้นะคะ นอกจากนั้นก็ยังมี anticholinergic effect ก็ไปทำให้เกิด vasospasm แล้วก็คนไข้ก็มาด้วยเรื่องของ livedo ได้นะคะ หรือตัวอย่างอีกเคสหนึ่งนะคะ อันนี้เป็น เอส แอล อี เนาะ ก็มีลักษณะของ retiform non-blanchable purpuric plaque เหมือนกันนะคะ เป็นร่างแหไม่ครบวงนะคะ อันนี้ก็ได้รับการตัดชิ้นเนื้อวินิจฉัยก็เป็น microthrombi ใน papillary dermis เนาะ ก็ได้รับการวินิจฉัยว่าเป็น livedoid vasculopathy กลุ่มนี้จะเป็นเรื่องของ occlusive disease นะคะ จะไม่ไม่เหมือนกับกรณีที่เป็น vasculitis เนาะ ซึ่งก็ถ้าเกิดเป็นแบบนี้แล้วก็อาจจะต้องให้ anticoagulants นะคะ อันนี้ก็จะเป็นสไลด์สรุปรวมสไลด์สุดท้ายนะคะ ถ้าหากเราเห็นคนไข้ที่มาด้วยเรื่องของ livedo lesion อย่าลืมมองหาว่าสาเหตุของคนไข้เป็นความผิดปกติที่ vascular cause หรือเปล่า intraluminal cause หรือเปล่า extraluminal cause หรือเปล่า หรือเป็น emboli และอื่นๆ แล้วก็ลอง work up investigation หา cause แล้วก็วินิจฉัย แล้วก็รักษาตามโรคที่วินิจฉัยได้นะคะ ขอบคุณค่ะ